นี่เป็นจังได
งานมื้อนี้ถือว่าบ่เสียเปล่าแล้ว
บ่จ้อยเพิ่นมานของเพิ่นได้หนูหนูหวายตัวหนึ่ง
กับหนูน้อยหนูแดงหนูแดงบ่ออกก็ยาตอนนี้นะแวบ
อืม
เห็นแวบก็พอนี่
นี่เด้
<laughs> มันน้อยโพด
ถือว่าเพิ่นมานแล้วมื้อนี้กะ สบายดี สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวสิทธิ์กับบ่าวจอยเดินทางเข้ามาหาใส่กับดักหนู มาใส่อยู่แคมป์ห้วย มาหาเลาะเบิ่งว่าสิหมานบ่มาแก้มือในคราวก่อน มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ สิได้มองดีๆใส่บ่ ตอนนี้บ่าวจอยกำลังผ่าหมากกระบก เฮ็ดเหยื่อใส่กับดักหนู
ผ่าบกโอ้ผ่ายากเลยมักบกอะ มันเปียกตะเลิ่นไปตะเลิ่นมา
หมากกระบกยามนี้เปียกยังบ่ร้อน ยังบ่ฮอดยามหมากกระบกร้อน แดดๆพู้นแหล้วจึงผ่าได้ง่าย ตอนนี้ก็ บ่าวสิทก็ใส่กับดักหนูครบไปสิบด่างแล้ว ใส่แล้วหมดสิบด่าง ตอนนี้กำลังออกไปหาบ่าวจอยเพิ่น เพิ่นคือสิใส่แล้วก่อนบ่าวสิทแล้ว เอาเนาะทุกคนมาไปลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ่นแหละมื้ออื่นเช้า สิมาลุ้นกันว่าบ่าวสิทสิแก้มือได้บ่ บ่าวสิทก็หวังว่าสิแก้มือให้ได้ในชุดนี้ เอาพบกันใหม่ในมื้ออื่นอีก
ใส่ได้ชื่อจ้อง
อ่ะบ่าวจอยเพิ่นใส่อยู่เทิงผู้เพิ่นก็ ย่างไปยามของเพิ่นอยู่พุ่นแหละบ่าวสิทก็สิแยกไปทางห้วยน้อย บ่าวสิทใส่ทางนี้ สบายดี สบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้บ่าวสิทออกมายามละกับ แต่มากับบ่าวจอยคือเก่า มายามละกับที่ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี้ เอามาลุ้นนำกันว่าสิเป็นแนวใด มื้อนี้มาแก้มือแต่ชุดก่อนเด้ชุดก่อนนี่ละกับบ่ลั่นเลยเหยื่อหลุดแต่ละกับบ่ลั่นมาชุดนี้เฮามาลุ้นนำกันว่าสิเป็นแนวใดไปไปรับชมนำกันเลย จักสิเป็นแนวใดท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกแน่ ย่านสัตว์บอกหากินแน่ก็เพราะปานนั้นเพราะว่าฝนตกเด้ นี่ป่ายังชื้นอยู่เลยใบไม้ยังเปียกน้ำอยู่ เฮาก็ไปลุ้นเบิ่งนี่แหละจังได๋กะ ไปติดตามเบิ่งนำกัน ยังคือเก่าละกับยังบ่ลั่น ด่างทำอิฐถือว่าพลาดไป ไปเบิ่งต่อด่างต่อไป นี่ก็ยังอยู่ เอามาข้อใส่ได้เหยื่อตัวนี้ นะถือว่าด่างที่สองก็พลาดอีก ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด ด่างที่สามแล้ว แต่ยังเงียบกริบคือเก่า เอา ด่างที่สามก็พลาดไปอีกเช่นเคย ก็ บ่มีหยังหลาย เพราะว่าฝนตกแน่เมื่อคืนนี่นะ ฝนตกเมื่อคืนเฮ็ดให้สัตว์มันบ่ออกหากิน เราก็โอกาสสิพลาดหลายแน่ แต่พอเป็นหยังเรายังมีลุ้นอีก ด่างต่อไป ไปติดตามเบิ่งนำกันอีก ด่างตัวนี้ก็ยังบ่ลั่น เอาโอเคตัวนี้ก็ ถือว่ายังพลาดอยู่ อืม ยังเงียบเหมือนเดิม เอาไปลุ้นอีกต่อไปอีกติดตามไปกันติดตามนำกันต่อ มาเลาะใส่ตาม ห้วยน้อย มาฮอดด่างตัวนี้ก็ยังคือเก่า ยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง เอาไปลุ้นอีกยังมีด่างให้เราลุ้นอยู่ต่อไป ทางหน้าพุ่นแหละ จังไดกะลุ้นนำกันต่อพี่น้อง ด่างตัวนี้ก็ยัง บ่มีด่างตัวใดลั่น คือสิหนูบ่ออกหากินเมื่อคืนนี้ฝนตกคือสิประมาณนั้นล่ะ อันนี้ก็ยัง โอ้ย มีแต่บ่อนงามๆเลยเฮาใส่นี่ นี่เป็นเส้นทางของสัตว์ผ่านแล้วงาใหม่ แต่ว่า ปลากลับเฮาก็ยังบ่ลั่น ถือว่าเพิ่นหนูยังบ่ได้ออกหากินนะมื้อนี้ ฝนตกแน่เมื่อคืนนี้ นี่หม้องเฮาใส่มันดักทางสัตว์มันเลย ใส่ดักทางสัตว์มันเลยแต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก สัตว์บ่ได้ออกหากิน ถือว่าพลาดไปอีกด่างนี่ก็เอาไปลุ้นต่ออีกด่างเบิ่ง หวังว่าสิมีโอกาสได้มื้อนี้ <laughs> นี่ก็เป็นห้วยแยกออกไปอีก คักอีหลีแถวนี้ นี่เป็นจั่งใด
งานมื้อนี้ถือว่าบ่เสียเปล่าแล้ว
บ่จ้อยเพิ่นมานของเพิ่นได้หนูหนูหวายตัวหนึ่ง
กับหนูน้อยหนูแดงหนูแดงบ่ออกก็ย่าตอนนี้แวบๆเห็นแวบๆก็พอนี่
อืม นี่เด้
<laughs> มันน้อยโพด
ถือว่าเพิ่นมานแล้วมื้อนี้กะ ของบ่าวสิทธิ์ยังบ่ถูกจักด่าง
ตัวน้อยตัวน้อยได้สองตัวแล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มันหลุดอีกอยู่หั่นอีกกับ แบบกับดักมันลั่นแต่เอาบ่อยู่นะเพราะว่ากับดักเฮาบ่ได้แปลงบ่ได้ดัดหยังตื่ม โอเคได้ตัวนี้ก็พอใจแล้ว
อ่ะส่ำนี้ถือว่าโอเคแล้ว พอได้แจ่วแล้ว
เมื่อลาบเมื่อลาบ
ยามจนครบสิบด่างละ ปรากฏว่า ยังบ่มีตัวใดได้หนูจักโต เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่ากับดักบ่ได้ลั่น ยังอยู่ปกติบ่มีรอยกัดรอยหยัง แปลว่าเมื่อคืนนี้สัตว์บ่ได้ออกหากิน เนื่องจากว่าฝนตกคือสิแม่นอันนั้น ฝนตกแล้วสัตว์บ่ได้ออกหากิน แต่บ่สิก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้กู้ได้ ใส่ปะไว้นั่น แล้วไว้มื้อหน้าอีกมายามใหม่ ถือว่ามื้อนี้ก็แก้มือบ่ได้ท่านผู้ชม ถือว่าบ่ประสบผลสำเร็จ ถือว่ายังบ่ได้คือเก่า เอ้า ไว้ติดตามกันอีกต่อไปเด้อว่าลุ้นนำกันอีกว่าบ่สิยังสิได้อยู่บ่ งวดหน้ามายามใหม่ งวดนี้ถือว่าบ่ได้แล้ว อ่ะ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อน จั่งใดก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี